ประกายแสงวชิราชาบรรเจิดแสนประเสริฐอำนวยสุขทุก สุข เปิดฟ้ามหามงคล ของชน ยินดีปรีดา เจ็ดสิบสองพรรษามาบรรจบ น้อมจิตนบถวายพระพรองค์ราชา ทรงปิดทองหลังองค์พระปฏิมา พระ
จริงๆเป็นปีมหามงคลจริงๆนะครับเจ็ดสิบสองพรรษาของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรานะครับ แล้วเรามีโอกาสได้มาทำเรื่องจิตอาสาเนี่ยครับซึ่ง เอ่อ เป็นความตั้งใจมากๆนะครับโดยเฉพาะของพวกเราชาวกรมแพทย์ทั้งหลายนะครับและกองสนับสนุนของเราด้วย ว่า จะทำจะทำกิจกรรมอะไรเพื่อชุมชนนะครับซึ่งเราก็ทำได้เยอะแยะแล้วครับตั้งที่ผ่านมาตั้งแต่สองเดือนที่แล้วจนมาถึงวันนี้ก่อนหน้านี้เราก็ไปซ่อมแซมบ้านกันในชุมชนทั้งหมดเลยชุมชนสองร้อยห้อง
สัมภาษณ์ความรู้สึกเกี่ยวกับงานในวันนี้หน่อยครับ
ครับวันนี้ก็มีความรู้สึกว่าปลาบปลื้มมากครับแล้วก็โล่งใจน้องๆทุกคนทั้งตั้งแต่ระดับเจ้ากรมนายทหารลงมาทุกคนก็ปลาบปลื้มมากนะครับที่ได้มาทำจิตอาสาในวันนี้ครับ
ก็ในส่วนของโรงเรียนวัดกระจับพินิจนะคะ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ทางกรมแพทย์ทหารเรือนะคะ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ซึ่งเป็นกิจกรรมหลักนะคะ ที่พวกเราปวงชนชาวไทยทุกคนนะคะ มีส่วนร่วมนะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ได้ทำประโยชน์นะคะ ให้กับชุมชนแล้วก็สังคมในหลายๆส่วนตามที่แต่ละท่านหรือแต่ละหน่วยงานถนัดค่ะ
เป็นปอเต็กตึงอาสาจราจรนะคะทำด้วยใจรู้สึกปลื้มมากค่ะที่ได้มางานนี้ค่ะ
ก็ดีใจครับที่มาช่วยชุมชนรักษาค่อยดูแลความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยว่า ครับดีใจครับภูมิใจด้วยครับ
ก็การได้มาร่วมงานจิตอาสานะครับ ผมรู้สึกพอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าได้ช่วยเหลือให้สังคมเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับ ให้สะอาดครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่เราได้มางานจิตอาสาเพื่อถวาย ในรัชสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงพระราชสมภพก็ทำด้วยใจค่ะทำด้วยใจทำความสะอาดบ้านเมืองให้สะอาดนะคะขอบคุณค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มาทำความดีเพื่อพ่อค่ะ เพื่อในหลวงอะค่ะ